สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เรื่องเล่าของคนคนหนึ่งนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ท่านผู้ฟังเชื่อเรื่องเวรกรรมไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่ว ที่เราได้ทำไว้กับใคร วันหนึ่ง ทั้งกรรมดี และกรรมชั่วนั้น จะกลับมาตอบแทนเรา ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง เรื่องที่ผมจะเล่าในวันนี้นั้น ก็ยังเป็นประสบการณ์ของคุณแม่ของผม ซึ่งเกิดในช่วงที่ท่านอายุได้ประมาณสิบกว่าขวบนะครับ คุณแม่ของผมได้อาศัยอยู่ในอำเภอเล็กๆ ในจังหวัดสุพรรณบุรีครับ เรื่องที่จะนำมาเล่านี้ เป็นเรื่องของคุณตา ซึ่งเป็นน้าของแม่ โดยที่ผมจะแทนชื่อท่านว่าคุณตาพาแล้วกันนะครับ อำเภอที่คุณแม่ผมอยู่ในสมัยก่อนนั้น เรียกว่าธุรกันดารก็ว่าได้ครับ ซึ่งการเดินทางเข้าไปในตัวเมืองสุพรรณในแต่ละครั้งนั้น ไม่ใช้รถโดยสาร ก็ต้องโดยสารไปทางเรือ เส้นทางส่วนใหญ่ก็ยังเป็นทางลูกรัง ทะลุตัดผ่านป่าอ้อยไปซะส่วนใหญ่นะครับ และที่สำคัญเส้นทางนั้นไม่มีไฟฟ้าเลย ส่วนในตัวอำเภอมีไฟฟ้าใช้ แต่ใช้เป็นเวลาครับ โดยเป็นเครื่องปั่นไฟ และกำลังไฟก็ไม่แรงด้วย กลับมาที่เรื่องคุณตาของผมดีกว่า คุณตาพา ท่านเป็นคนหน้าตาดี สูง ขยันทำมาหากิน และเป็นที่รักของเพื่อน และญาติพี่น้อง คุณตาพา มีบ้านอยู่ในตลาด และมีครอบครัว ภรรยาของท่านชื่ออ้อยครับ และยังมีลูกเล็กๆ วัยน่ารัก กำลังซนถึงสองคนเลยทีเดียว ที่บ้านของคุณตาพานั้นค่อนข้างจะมีฐานะ วันหนึ่ง ท่านจึงได้ไปออกรถมอเตอร์ไซค์ เรียกว่าเป็นคันแรกๆของอำเภอเลยก็ว่าได้ ซึ่งการที่ไปซื้อมอเตอร์ไซค์ออกมาเนี้ย เพื่อจะเอามารับส่งผู้โดยสารที่ต้องการเข้าไปทำธุระด่วนในเมือง โดยที่จะได้ค่าตอบแทนอย่างงามเลยทีเดียว แทบทุกคนในอำเภอนั้น เรียกว่าจะต้องใช้บริการของคุณตาพาแทบจะทุกคนเลยทีเดียวครับ เพราะว่าถ้ามีธุระด่วนทีไร ก็ต้องไปขอคุณตาท่าน และคุณตาก็ไม่เคยปฏิเสธเลยสักครั้ง ในตอนนั้นคุณตาพา มีอายุแค่ประมาณ สามสิบ ต้นๆเท่านั้นเองครับ คุณตาพา ได้ประกอบอาชีพขับรถรับส่งผู้คน จากตัวอำเภอ ไปที่จังหวัด เพื่อสร้างรายได้นำมาเลี้ยงดูครอบครัวกำลังไปได้สวยเลยครับ อยู่มาวันหนึ่ง ก็เกิดเรื่องเศร้าขึ้นครับ มีชายวัยรุ่นสองคน ได้มาจ้างคุณตา ให้ขับรถไปส่งในตัวเมืองสุพรรณบุรี โดยที่บอกว่า มีธุระด่วนมาก จะต้องรีบไปทำ แต่ทว่า ไอ้สองคนนั้น กลับลวงคุณตา ไปฆ่าชิงรถ กว่าที่ตำรวจจะเจอศพคุณตา ก็ผ่านไปถึงสองวันครับ โดยศพนั้น ถูกยิง และลากเอาไปหมกไว้ในป่าอ้อย เมื่อครอบครัวทราบข่าว เรื่องนี้ ทำให้เกิดความเศร้าเสียใจ แก่ลูกเมีย และครอบครัวของคุณตาเป็นอย่างมากเลยครับ คุณตาพา ท่านมีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่ง ชื่อว่ากำนันจวบ โดยที่กำนันจวบ ก็เป็นธุระ นำศพของคุณตา ไปทำพิธีที่วัดตามประเพณี เมื่อคุณยายทวดของผม ซึ่งเป็นแม่ของคุณตา ได้เห็นศพลูกของตัวเอง ที่วัดก็ร้องไห้เศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างมาก เอาแต่ พร่ำเพ้อ เรียกชื่อลูกชายตนเอง สร้างความเวทนา ให้แก่คนที่ไปร่วมงานเป็นอย่างมาก หลังจากที่ทุกคน ทำพิธี เกี่ยวกับศพของคุณตาพา เสร็จกลับจากวัดกันแล้ว ก็เป็นเวลาประมาณสามทุ่มเห็นจะได้ครับ ซึ่งกำนันจวบ ที่เป็นเพื่อนสนิทกับคุณตานั้น ได้อาสา ขับรถพาย่าทวด และลูกเมียของคุณตา กลับมาส่งถึงที่บ้านพร้อมญาติญาติ ในขณะที่คุณย่าทวด นั่งมาในรถของกำนันจวบนั้น ท่านก็บ่นปวดหัว ปวดหัวเป็นอย่างมากเลย ทุกคนก็เข้าใจว่า คุณย่าทวดนั้น ท่านเสียใจ เสียใจจนปวดหัว ก็ได้แต่ปลอบกันไป แต่เมื่อมาถึงบ้าน เหตุการณ์ประหลาดก็เกิดขึ้นกับคุณยายทวดครับ จากที่คุณยายทวด ไม่เคยสูบบุหรี่ สูบบุหรี่ไม่เป็น ท่านก็เดินไปที่ซองบุหรี่ที่คุณตาพาเนี่ยท่านชอบสูบ หลังจากนั้น ก็หยิบบุหรี่ขึ้นมาสูบ ตัวต่อตัว ตัวต่อตัว ตัวแล้วตัวเล่า แล้วก็ไม่พูดกับใคร หลังจากนั้น ท่านก็เดินไปเปลี่ยนกางเกง ซึ่งเป็นกางเกงขาก๊วย ที่คุณตาชอบใส่ ทุกคนสังเกตเห็นอาการแปลกๆของคุณยายทวด ก็จึงถามขึ้นว่า แม่ แม่เป็นอะไรเหรอ โดยคนที่ถามนั้น คือภรรยาของคุณตานั่นเอง แต่เสียงคุณยายทวด ที่ตอบลูกสะใภ้กลับมานั้น กลับไม่ใช่เสียงของท่าน แต่กลับเป็นเสียงห้าวๆเหมือนเสียงผู้ชาย และในทันทีที่ได้ยิน ภรรยาของคุณตา ท่านจำได้ทันทีว่า สำเนียงการพูดแบบนี้ นั่นคือสามีของตนนั่นเอง ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ คุณยายทวด นอกจากจะนั่งสูบบุหรี่ตัวต่อตัวตัวต่อตัว จนแทบจะหมดซองแล้ว หลังจากที่ภรรยาของคุณตาพาท่านเข้าไปถาม คุณตาได้แต่ตอบขึ้นมาว่า พวกมันสองคนฆ่ากู และได้ขอคุยกับกำนันจวบ ซึ่งเป็นเพื่อนรักของท่าน โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น คุณแม่ผมท่านได้เล่าว่า ญาติๆทั้งหมดต่างตกใจ ในพฤติกรรมและการกระทำแปลกๆของคุณยายทวดมาก จะว่าแกล้งทำก็ไม่ใช่ เพราะคุณยายทวดท่านสูบบุหรี่ไม่เป็น นอกจากนั้น อยู่ดีๆ ท่านก็เดิน ลุกขึ้นไปฉี่ใส่กระโถน ยืนฉี่แบบผู้ชาย หลังจากที่เสียงห้าวๆเสียงนั้น ได้ขอคุยกับกำนันจวบ กำนันจวบซึ่งขับรถมาส่งคุณยายทวดและครอบครัวของเพื่อนรัก ได้เข้ามาถามว่า เอ็งเป็นใคร และทำไมมาเข้าสิงคุณยายทวด เสียงนั้นกลับตอบขึ้นมาว่า กูพาไง มึงจำกูไม่ได้เหรอไอ้จวบ ทุกคนที่อยู่ในที่นั้น มองตากันด้วยความตกใจ ทุกคนรู้ได้เลยในทันทีว่า อาการที่แปลกไปของยายทวด นั่นคือคุณตาพามาเข้าสิงนั่นเอง กำนันจวบ ท่านก็เลยถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น ที่เกิดกับคุณตาครับ ว่าเหตุการณ์เป็นอย่างไร คุณตาพาที่มาเข้าสิงยายทวด จึงได้เล่าให้ฟังว่า ในวันนั้นที่ขับไปส่งวัยรุ่นสองคนที่มีธุระด่วนในตัวเมืองสุพรรณบุรี ไอ้สองคนนั้น ชื่อว่าไอ้ทิมกับไอ้ทน มันสองคนเมื่อขับรถไปได้ครึ่งทาง ก็เอาปืนมาจี้ บังคับคุณตา ปล้นรถไป วิญญาณคุณตาที่อยู่ในร่างยายทวด ก็ได้เล่าต่อไปว่า ตอนนั้น ท่านขอร้อง ขอชีวิตกับไอ้สองคนนั้น บอกมันว่าทรัพย์สินอะไรอยากได้ให้เอาไปเลย แต่ขอให้ไว้ชีวิตท่าน แต่มันก็ไม่ฟังครับ มันยิงคุณตาพาทิ้ง และลากศพเอาไปไว้ในป่าอ้อย อย่างที่ตำรวจได้ไปเจอไม่มีผิด เมื่อคุณตาพา เล่าไปได้สักพักหนึ่ง เมื่อคุณตาที่สิงอยู่ในร่างยายทวด เริ่มเล่าเรื่องไปได้ระยะหนึ่ง เหตุการณ์ประหลาดก็เกิดขึ้นอีกครับ อยู่ดีๆ ไฟก็ดับ ดับทั้งหมู่บ้าน โดยไม่มีสาเหตุ สร้างความขนลุกขนชัน ให้แก่ทุกคนที่อยู่ในที่นั้นไม่มีผิด โดยก่อนที่คุณตาพาจะออกจากร่างของคุณยายทวดนั้น ก็ได้ฝากฝัง ลูกชายสองคน ไว้ให้กับกำนันจวบ ดูแล สั่งสอน และแถมยังพูดติดตลกส่งท้ายก่อนจะออกไปด้วยว่า ถ้ามึงไม่ดูแลลูกกูให้ดี กูจะให้มึงปวดหัวทุกวันเลย หลังจากนั้น ท่านก็ออกจากร่างของคุณยายทวดไปครับ คุณยายทวดตื่นมาด้วยความอ่อนเพลีย และหวยโรยแรง และจำอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนวันนั้น ได้สร้างความขนพองสยองเกล้า ให้ทุกคนในบริเวณละแวกบ้านของคุณตาพา คืนวันถัดมา ไม่มีใครเลยสักคนเดียว ที่จะกล้าเดินผ่าน หรือเดินออกมาในเวลากลางคืน ในแถวแถบบริเวณบ้านของคุณตา บ้านทุกหลังในแถบนั้น ได้เข้านอนกันตั้งแต่หัวค่ำ ทุกหลังปิดประตูลงกลอนอย่างแน่นหนา เพราะกลัวความเฮี้ยนของท่านนั่นเอง เช้าวันหนึ่ง ก่อนวันที่จะเผาศพคุณตา เพื่อนบ้านของคุณตานั้น ได้มาพูดกับยายอ้อย ซึ่งเป็นภรรยาของคุณตาพา เพื่อนบ้านได้บอกกับคุณยายว่า อ้อยเอ้ย เอ็งน่ะ จุดธูปบอกไอ้พามันด้วยนะ เอ็งรู้ไหม ตั้งแต่มันมาจากคืนนั้นเนี่ย ข้าเนี่ย ได้ยินเสียงมันมาเรียกเอ็งอยู่หน้าบ้าน ทุกคืนทุกคืนเลย เอ็งไม่ได้ยินเสียงบ้างหรือไง เมื่อยายอ้อยได้ยินดังนั้น ก็ร้องไห้หนักมาก และได้นำธูปมาจุด แล้วก็บอกทุกสิ่งทุกอย่างกับคุณตาพาว่าไม่ต้องห่วงลูกนะ ท่านจะดูแลลูกให้ดีที่สุด จากนั้น ทุกคนก็เผาศพคุณตาพาไป โดยที่ตำรวจก็ทำหน้าที่ตามจับไอ้ทิมกับไอ้ทน ผู้ที่เป็นฆาตกร ฆ่าคุณตาของผม โดยที่ใช้เวลาในการล่าตัวตามจับ นานเป็นขวบปีเลยทีเดียว โดยที่ไปตามจับไอ้สองตัวนี้ได้ที่ซ่องแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นนะครับ คุณแม่เล่าให้ฟังว่า เมื่อไอ้สองคนนี้ถูกจับ มันก็รับสารภาพ และก็ถูกจำคุกเป็นเวลาถึงยี่สิบปี แต่เอาจริงๆ ผมคิดว่ามันอยู่ไม่ถึงยี่สิบปีหรอกครับ เมื่อเวลาผ่านไป ไอ้สองคนนี้ก็ออกมาจากคุก คุณยายอ้อยก็ยังอาศัยอยู่ในตลาด ที่บ้านหลังเดิมของคุณตาพา และก็ดูแลลูกชายสองคน ดูแลมาเป็นอย่างดี เมื่อไอ้สองคนนั้นออกมา ทั้งญาติและคุณยายอ้อยก็มีความกลัวครับ กลัวว่าไอ้สองคนนั้นจะกลับมาล้างแค้น แต่ทว่าก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น ไอ้ทิม หนึ่งในสองเดนคนที่ฆ่าคุณตาของผม เมื่อมันออกคุกมาแล้ว ปรากฏว่ามันไปกินเหล้า และมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับวัยรุ่นเจ้าถิ่น แถบตลาดนั้น มันถูกกลุ่มวัยรุ่น ลุมทุบลุมกระทืบลุมซ้อมจนตาย และที่น่าแปลกกว่านั้นก็คือ บริเวณที่มันตายนั้น มันคลานมาตายที่หน้าบ้านของคุณตาพานั่นเอง ส่วนไอ้ทน พอกลับมาก็กินเหล้าเมายา สำมะเลเทเมา จนคนแถวนั้นเขาเอื้อมระอา ไม่รู้เพราะหลอนยา หลอนกาวหรืออะไร เวลามันเดินผ่านบ้านตาพาทีไร มันก็จะมีอาการหวาดกลัว และร้องด้วยความกลัวสุดขีด พร้อมกับวิ่งตะโกนไปบอกว่า อย่าทำผม อย่าทำผม ผมกลัวแล้ว อย่าทำผมเลย และนี่แหละครับ คือจุดจบของไอ้สองคนที่ได้ก่อกรรมชั่วไว้กับคุณตาของผม โดยเหตุการณ์นี้ คุณแม่ของผมซึ่งเติบโตมาในตลาด ตั้งแต่วันที่ตาพาเสียไป จำได้ดีติดตาเลยทีเดียว และท่านผู้ฟังล่ะครับ เชื่อไหมว่า เวรกรรมนั้นมีจริง และไม่ว่าเราทำกรรมอันใด ไม่ว่ากรรมดีหรือกรรมชั่ว กรรมนั้นก็จะกลับมาตอบสนองเรา ไม่ว่าวันใดหรือวันหนึ่งอย่างแน่นอน ขอมอบเรื่องนี้ไว้ให้เป็นอุทาหรณ์นะครับ